สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวทันกระแส ไทย-ลาว
สวัสดีครับ เปิดรายการวันนี้ด้วยตัวเลขที่เห็นแล้วอาจจะต้องขยี้ตากันสักรอบนะครับ 600,000 ล้านกีบ นี่คือมูลค่าความเสียหายจากการคอร์รัปชันที่ทางการลาวตรวจพบในการตรวจสอบครั้งใหญ่ล่าสุดเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มากถึง 334 คน โอ้โห ตั้งแต่ข้าราชการไปจนถึงนักธุรกิจและก็ชาวต่างชาติด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานการตรวจสอบฉบับปี 2566 ของลาวกันนะครับ เพื่อทำความเข้าใจว่าปัญหานี้มันใหญ่แค่ไหน และมันส่งผลต่ออนาคตของประเทศลาวอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วต้องบอกว่าการเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้มันน่าสนใจมากจริงๆ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิบัติการตรวจสอบ 5 ปีของรัฐบาลลาวเลย คือตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2568 แล้วที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นท่ามกลางภาวะที่ประเทศกำลังเจอวิกฤตเศรษฐกิจหนักๆ เลยนะคะ ทั้งรายได้รัฐลดลง เงินเฟ้อก็สูงมาก
คือกล้าเปิดแผลตัวเองในจังหวะที่ค่อนข้างเปราะบางมาก
ใช่เลยค่ะ การทำแบบนี้เลยไม่ใช่แค่การจับคนโกงรายย่อย แต่มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐบาลกำลังพยายามจัดการกับปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันฝังรากลึกมานาน ซึ่งรายงานฉบับนี้ที่เสนอโดยคุณคำพันธ์ พรหมทัต ประธานองค์การตรวจสอบแห่งรัฐต่อสภาแห่งชาติเนี่ย ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเลยค่ะ เพราะตัวเลขความเสียหายมันสูงกว่าที่หลายคนคิดไว้มากจริงๆ
สูงกว่าที่คาดไว้มาก แค่ได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกน่ากังวลแล้วนะครับ ตัวเลขที่เราเห็นกันในข่าวคือประมาณ 640,000 ล้านกีบ แต่พอไปดูในรายละเอียดจริงๆ ผมว่ามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ได้มีแค่เงินกีบอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ นั่นเป็นจุดที่น่าสนใจมากเลย เพราะนอกจากเงินกีบแล้วเนี่ย ความเสียหายยังประกอบด้วยเงินสกุลอื่นอีกตั้งสี่สกุลเนี่ย มีทั้งเงินบาทไทยประมาณ 69 ล้านบาท เงินหยวนจีนอีกเกือบ 8 ล้านหยวน แล้วก็มีเงินดอลลาร์สหรัฐอีกเกือบ 67 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เงินดองเวียดนามอีก 1,500 ล้านดองค่ะ
โอ้ มีทั้งเงินบาท เงินหยวน เงินดอลลาร์ การที่มีหลายสกุลเงินเข้ามาเกี่ยวแบบนี้ มันบอกใบ้อะไรเราได้บ้างครับว่านี่มันไม่ใช่แค่การยักยอกเงินในลิ้นชักธรรมดาธรรมดาแล้ว
มันบอกเราชัดเจนเลยค่ะว่าการทุจริตพวกนี้เชื่อมโยงกับการทำธุรกิจระหว่างประเทศแบบหนีไม่พ้นเลย อาจจะเป็นโครงการที่ต้องนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศ หรือเป็นโครงการก่อสร้างที่ไปทำสัญญากับบริษัทต่างชาติ
อ๋อ หรือพวกเงินกู้จากต่างประเทศก็อาจจะเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งโครงการขนาดใหญ่พวกนี้มักจะมีขั้นตอนซับซ้อน เอกสารเยอะแยะไปหมด มันก็เลยมีช่องโหว่ให้เกิดการทุจริตได้ง่ายกว่าการเบิกจ่ายงบประมาณในประเทศปกติธรรมดามากเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นสเกลของปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
แล้วตัวเลขมหาศาลขนาดนี้ พอจะทำให้เราเห็นภาพได้ไหมครับ ว่ามันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็ชีวิตคนลาวขนาดไหน
ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ เงินจำนวนนี้คือเงินที่ควรจะถูกเอาไปสร้างโรงเรียน สร้างถนน สร้างโรงพยาบาล หรือระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานที่จำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในประเทศเลย การที่เงินก้อนนี้มันรั่วออกไป แถมยังเกิดขึ้นในช่วงที่ประเทศกำลังต้องการเงินทุกเม็ด เพื่อพยุงเศรษฐกิจ สู้กับวิกฤตปากท้อง มันก็เลยยิ่งทำให้สถานการณ์โดยรวมแย่ลงไปอีกค่ะ
ครับ แต่ที่น่าเจ็บปวดกว่านั้นก็คือ ข้อมูลในรายงานระบุว่าสามารถติดตามยึดทรัพย์สินคืนมาได้น้อยมาก อย่างเงินกีบเนี่ยจากความเสียหายกว่า 6 แสนล้านกีบ สามารถยึดคืนมาได้แค่ประมาณ 66 ล้านกีบเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะครับ จาก 6 แสนล้านยึดคืนได้แค่ 66 ล้าน นี่มันไม่ถึง 1%ของความเสียหายเลยนะครับ ฟังแล้วน่าใจหายมาก เหมือนกับว่าเงินมันหายไปแล้วหายไปเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนความจริงที่โหดร้ายว่าความเสียหายส่วนใหญ่นั้นแทบจะไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้เลย มันคือต้นทุนที่ประเทศต้องจ่ายไปจริง ๆ ซึ่งวิธีการตรวจสอบของเขาก็น่าสนใจนะครับ ในรายงานเขาไม่ได้ไล่บี้เป็นคดีคดีไป แต่กลับกำหนดเป็นเป้าหมาย หรือ target ทั้งหมด 18 เป้าหมาย เอ้ยคำนี้มันมีความหมายต่างกันยังไงครับทำไมถึงใช้คำนี้
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ การใช้คำว่าเป้าหมาย แทนที่จะเป็นคดีเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณว่าหน่วยงานตรวจสอบ ไม่ได้มองแค่การกระทำผิดของคนใดคนหนึ่ง แต่กำลังตรวจสอบความผิดปกติในระดับโครงสร้าง คือมองทั้งโครงการ มองทั้งกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง หรือมองการบริหารงานของรัฐวิสาหกิจทั้งองค์กรเลย
อ๋อ
ค่ะ เป้าหมายพวกนี้มันเลยครอบคลุมตั้งแต่โครงการสร้างเขื่อน ถนน ไปจนถึงการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือแม้แต่การบริหารงบในระดับแขวงหรือจังหวัดบ้านเรา ซึ่งมันสะท้อนว่าปัญหาไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ที่ส่วนกลาง แต่กระจายไปทั่วประเทศเลยค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้มองหาแค่คนโกง แต่กำลังมองหารูรั่วของระบบเลยใช่ไหมครับ แล้วรูปแบบการโกงที่เจอใน 18 เป้าหมายนี้มันเป็นแบบไหนบ้างครับ มีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษไหม
มีรูปแบบที่คลาสสิกมากค่ะ แต่สเกลมันใหญ่กว่าที่เราเคยได้ยินกัน อย่างเช่น การตั้งราคาสินค้าหรือค่าก่อสร้างสูงเกินจริง การอนุมัติโครงการโดยที่สเปคของไม่ตรงตามสัญญา หรือการเบิกจ่ายงบประมาณซ้ำซ้อนในโครงการเดียวกัน
โอนงบไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่กรณีที่เจอบ่อยแล้วก็สร้างความเสียหายหนักที่สุดเลยก็คือ รับงานไปแล้ว แต่ทิ้งงานกลางคัน ทั้งที่เบิกเงินไปเต็มจำนวนแล้ว ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจที่ซ่อนอยู่ในการตรวจสอบครั้งนี้ก็คือ เริ่มมีการนำระบบติดตามงบประมาณแบบดิจิตอลมาใช้มากขึ้น ทำให้การตรวจจับความผิดปกติแบบนี้ทำได้เร็ว แล้วก็มีหลักฐานชัดเจนกว่าในอดีตมากค่ะ
พอเห็นภาพของปัญหาและวิธีการแล้ว ทีนี้มาดูตัวละครที่เกี่ยวข้องบ้าง 334 คน มันเป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ เยอะจนจินตนาการไม่ออกเลยว่าเครือข่ายมันใหญ่ขนาดไหน ในกลุ่มนี้มีใครอยู่บ้างครับ
ตัวเลข 334 คนนี้เป็นภาพสะท้อนที่ชัดที่สุดเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาของคนไม่กี่คน ในจำนวนนี้ถ้าแยกออกมาจะเห็นภาพชัดขึ้น คือประกอบด้วยข้าราชการมากที่สุดถึง 212 ราย รองลงมาคือบุคคลอื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบราชการอีก 77 ราย ซึ่งอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือนายหน้า มีพนักงานรัฐวิสาหกิจอีก 44 ราย และที่น่าสนใจคือมีชาวต่างชาติเกี่ยวข้องด้วย 2 ราย
มีชาวต่างชาติด้วย แสดงว่าปัญหามันแทรกซึมอยู่ในทุกระดับและทุกส่วนของระบบจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แล้วใน 334 คนนี้ บทบาทของแต่ละคนเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ พอจะจำแนกได้ไหมว่า ใครคือตัวการหลัก ใครเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเครือข่าย
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากค่ะ แล้วรายงานก็ชี้ไปในทิศทางนั้นเลย คือเขาแยกคนกลุ่มนี้ออกเป็น 2 ประเภทที่น่าสนใจมาก ประเภทแรกคือผู้ต้องหาโดยตรง ซึ่งมีอยู่แค่ 18 ราย กลุ่มนี้คือคนที่ลงมือทำผิดชัดเจน เช่น เป็นคนเซ็นอนุมัติโครงการ เป็นคนทำเอกสารเท็จ หรือเป็นคนรับเงินโดยตรง แต่กลุ่มที่ใหญ่กว่าและน่าสนใจกว่ามากคือประเภทที่ 2 ค่ะ ที่เรียกว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางโครงสร้าง ซึ่งมีมากถึง 312 ราย
เดี๋ยวนะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทางโครงสร้าง 312 คน นี่คือกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ มันหมายความว่ายังไงครับ คนที่ไม่ได้รับเงินโดยตรงก็ถือว่ามีส่วนด้วยเหรอครับ แค่หลับตาข้างเดียวก็ผิดแล้ว
ภาพมันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ คนกลุ่มนี้คือคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นทุจริต หรือรับเงินโดยตรง แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ทำให้การทุจริตนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างที่ทำเอกสารโดยรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่ถูกต้อง หรือเป็นคณะกรรมการตรวจรับงานที่เซ็นรับที่งานไม่ได้คุณภาพ
หรือแม้กระทั่งเป็นผู้บังคับบัญชาที่แบบทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ปล่อยให้เรื่องมันผ่านไป
ถูกต้องค่ะ การจำแนกแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าการทุจริตระดับนี้มันทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องอาศัยเครือข่ายที่เกื้อหนุนกันเป็นทอดๆเลย
ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าการคอร์รัปชันกลายเป็นเรื่องปกติ หรือเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งในองค์กรนั้นๆ ไปแล้ว คือถ้าไม่ทำสิแปลก
ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันสะท้อนว่าคอร์รัปชันได้กลายเป็นสิ่งที่คล้ายกับวัฒนธรรมองค์กรที่ฝังแน่นในบางหน่วยงานไปแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่การกระทำผิดของคนไม่ดีไม่กี่คนอีกต่อไป และที่สำคัญรายงานยังบอกได้ว่าตัวเลขนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคะ เพราะจากการขยายผลการสอบสวนยังพบผู้ต้องหาเพิ่มอีก 6 ราย และผู้เกี่ยวข้องเพิ่มอีก 59 ราย ซึ่งหมายความว่าตัวเลขสุดท้ายอาจจะสูงกว่า 334 คนนี้อีกค่ะ
จับได้แล้ว แล้วยังไงต่อครับ คน 334 คนนี้เจอกับอะไรบ้าง บทลงโทษมันเด็ดขาดแค่ไหนครับ ติดคุกกันหมดเลยหรือเปล่าครับ
นี่คือประเด็นที่ท้าทายและน่ากังวลที่สุดเลยค่ะ จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมา ในกลุ่มผู้ต้องหาหลัก 18 ราย มีเพียง 13 รายเท่านั้นที่การสอบสวนเสร็จสิ้นและส่งฟ้องดำเนินคดี แต่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดคือ 207 ราย ถูกลงโทษด้วยวิธีที่เรียกว่าแก้ไขตามระเบียบปฏิบัติราชการ ซึ่งเป็นคำที่ค่อนข้างกว้างมากค่ะ
แก้ไขตามระเบียบปฏิบัติราชการ มันคืออะไรครับ ฟังดูไม่เหมือนการติดคุกเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ มันอาจจะหมายถึงแค่การตักเตือน การย้ายตำแหน่ง การลดขั้นเงินเดือน หรือให้ออกจากราชการ ซึ่งเมื่อเทียบกับความเสียหายระดับแสนล้านกีบที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ตามมาว่า บทลงโทษเหล่านี้มันเพียงพอแล้วหรือยัง
หมายความว่าคดีส่วนใหญ่ไม่ได้ไปถึงชั้นศาลเพื่อตัดสินความผิดทางอาญา แต่จบที่มาตรการทางวินัยในหน่วยงานตัวเอง
ใช่ค่ะ คดีจำนวนมากจบลงแค่นั้น ซึ่งมันสะท้อนถึงความท้าทายที่สำคัญของกระบวนการยุติธรรม คือการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดในคดีอาญา มันซับซ้อนและใช้เวลานานมาก โดยเฉพาะคดีที่มีผู้เกี่ยวข้องเป็นร้อยๆคน แต่ในอีกมุมหนึ่งการที่รัฐบาลกล้าเปิดเผยตัวเลขผู้เกี่ยวข้องกว่า 300 คน และสามารถส่งสำนวนให้อัยการได้ถึง 86 ราย ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่ารัฐเริ่มจริงจังกับปัญหานี้มากขึ้น ไม่ได้ปล่อยให้มันเงียบหายไปเหมือนในอดีตค่ะ
เวลาเราพูดกันว่าคอร์รัปชันทำให้ประเทศไม่เจริญเนี่ย มันฟังดูเป็นคำใหญ่ ๆ นะครับ แต่พอเห็นตัวเลขและรายละเอียดแบบนี้ มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยว่า เงินที่ควรจะไปสร้างอนาคตของชาติมันหายไปไหน
มันคือความสูญเสียซ้ำซ้อนค่ะ ความสูญเสียชั้นแรกคือเงินงบประมาณหายไปตรงๆเลย แต่ความสูญเสียชั้นที่ 2 ที่ร้ายแรงไม่แพ้กันคือ โครงการดีๆ ที่ควรจะเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาประเทศมันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะงบไปไม่ถึงหรือได้คุณภาพต่ำ นอกจากนี้การคอร์รัปชันที่แพร่หลายยังทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติอย่างรุนแรงเลยนะคะ ไม่มีใครอยากจะมาลงทุนในประเทศที่กระบวนการไม่โปร่งใสและเต็มไปด้วยต้นทุนใต้โต๊ะ สุดท้ายประเทศก็เสียโอกาสในการเติบโตทางเศรษฐกิจไปอย่างน่าเสียดาย
แล้วมันยังส่งผลต่อคนในระบบด้วยใช่ไหมครับ ผมนึกภาพคนดีๆ ที่อยากทำงานอย่างตรงไปตรงมา คงจะทำงานลำบากน่าดู
แน่นอนค่ะ มันคือการบั่นทอนศักยภาพของคนในชาติ ระบบที่เต็มไปด้วยการทุจริตและเครือข่ายพรรคพวกทำให้คนเก่งๆ ที่ไม่มีเส้นสายไม่อยากเข้าระบบราชการ หรือถ้าเข้ามาแล้วก็อาจจะถูกกดดันหรือไม่เติบโต ในขณะที่คนที่อยู่ในเครือข่ายกลับเติบโตได้เร็วกว่า มันทำลายขวัญและกำลังใจของคนทำงานดีในระยะยาว นี่คือคำตอบว่าทำไมบางประเทศถึงพัฒนาได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็น ทั้งๆ ที่มีทรัพยากรธรรมชาติและมีคนเก่ง แต่กลับถูกฉุดรั้งไว้ด้วยโครงสร้างที่ขาดธรรมาภิบาลค่ะ
ถ้าให้ลองเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเรา สถานการณ์ของลาวตอนนี้ถือว่าอยู่ตรงไหนครับ แล้วมีใครที่พอจะเป็นกรณีศึกษาที่ดีในการจัดการปัญหานี้บ้างไหมครับ
ถ้าอ้างอิงจากดัชนีการรับรู้การทุจริตขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาลาวจะถูกจัดอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ถ้ามองไปที่เพื่อนบ้านอย่างเวียดนามจะเห็นว่าเขามีแคมเปญปราบคอร์รัปชันที่ดุดันและจริงจังมากที่เรียกว่าเตาหลอมที่ลุกโชน มีการลงโทษผู้บริหารระดับสูง และนักการเมืองหลายรายอย่างไม่ไว้หน้า ซึ่งมันช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างชาติได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
แล้วถ้าเทียบกับบ้านเราอย่างไทยล่ะครับ เรามีอะไรที่ต่างออกไปไหม
ของไทยเองแม้จะยังมีปัญหาคอร์รัปชันอยู่มาก แต่เรามีกลไกการตรวจสอบที่ซับซ้อนกว่า มีองค์กรอิสระหลายแห่ง และที่สำคัญคือมีภาคประชาสังคมและสื่อมวลชนที่ค่อนข้างแข็งแรงพอที่จะขุดคุ้ยและตรวจสอบการทำงานของภาครัฐได้ ทำให้ข้อมูลการทุจริตถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ และเกิดเป็นแรงกดดันทางสังคมได้บ่อยกว่า ซึ่งกลไกนี้ในลาวอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่า ขณะที่ประเทศที่พัฒนาไปไกลแล้วอย่างสิงคโปร์หรือมาเลเซีย มีจุดร่วมเดียวกันคือการสร้างสถาบันตรวจสอบที่แข็งแกร่งและเป็นอิสระจริง ๆ ควบคู่ไปกับการสร้างวัฒนธรรมที่ไม่ยอมรับการทุจริตให้กลายเป็นเรื่องปกติในสังคม ซึ่งนี่คือบทเรียนสำคัญที่ลาวกำลังเผชิญอยู่ค่ะ การกล้าเปิดข้อมูลครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่ดีมากๆ แต่ก้าวต่อไปคือการสร้างระบบทั้งหมดให้ทำงานได้จริง
ฟังมาทั้งหมดแล้วก็แอบรู้สึกท้อแทนเหมือนกันนะครับ ปัญหามันดูใหญ่และฝังรากลึกไปหมด แล้วทางออกที่ยั่งยืนมันมีจริงไหมครับ หรือเราต้องอยู่กับมันไปแบบนี้
มีแน่นอนค่ะ แต่ต้องทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเสนอแนวทางไว้หลายข้อที่น่าสนใจ อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือความโปร่งใส ต้องทำให้ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง งบประมาณโครงการต่างๆ เป็นสิ่งที่สาธารณะสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ง่าย ๆ 2 คือต้องเสริมความแข็งแกร่งให้องค์กรตรวจสอบ ให้มีอำนาจและเป็นอิสระอย่างแท้จริง 3 คือการปฏิรูประบบราชการ ลดขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนลง เพราะยิ่งขั้นตอนเยอะช่องโหว่ก็ยิ่งมีมากขึ้นค่ะ
แล้วเรื่องบทลงโทษกับการสร้างแรงจูงใจให้คนกล้าเปิดโปงล่ะครับสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากค่ะ นั่นคือข้อที่ 4 คือบทลงโทษที่เด็ดขาด ต้องทำให้คนที่คิดจะทุจริตรู้สึกว่าความเสี่ยงมันสูงกว่าผลประโยชน์ที่ได้ ไม่ใช่ว่าโกงเป็นพันล้านแต่โดนแค่ย้ายตำแหน่ง แบบนี้ไม่มีใครกลัว และข้อต่อมาที่หลายประเทศทำสำเร็จคือ การคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแส หรือ whistleblower protection ค่ะ
อ๋อ คือต้องทำให้คนข้างในกล้าพูดความจริงสินะครับ เพราะพวกเขาน่าจะเป็นคนที่เห็นปัญหาเป็นคนแรก
กลั่นแกล้ง แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดข้อสุดท้าย คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรใหม่ที่ปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบให้เป็น DNA ของระบบราชการ ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ยากและใช้เวลานานที่สุด แต่ก็จำเป็นที่สุดเช่นกันค่ะ การแก้ปัญหาคอร์รัปชันก็เหมือนการถอนราก ถอนโคนวัชพืช ถ้าแค่ตัดกิ่งก้าน สุดท้ายมันก็จะงอกกลับมาใหม่ได้เสมอ
แต่ตัวเลข 600,000 ล้านกีบที่เราตกใจกันตอนแรก พอได้เจาะลึกลงไปในรายละเอียดแล้ว มันกลายเป็นเรื่องราวของปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อนและท้าทายมากๆ นะครับ การเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้ของลาว ถือเป็นก้าวที่กล้าหาญและสำคัญมาก ที่ทำให้สังคมได้เห็นความลึกของปัญหาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันทำให้เราเห็นว่าการแก้ปัญหาคอร์รัปชันไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลฝ่ายเดียว แต่เป็นเรื่องของทุกภาคส่วนในสังคมที่ต้องช่วยกัน ซึ่งการยอมรับความจริงและเปิดเผยข้อมูล คือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังที่สุดแล้ว
ใช่เลยค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปขบคิดกันต่อ ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ว่าเมื่อปัญหามันฝังรากลึกไปถึงระดับโครงสร้างและวัฒนธรรมแบบนี้แล้ว การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้จากการไล่ลงโทษคนผิดเป็นรายๆ ไป หรือมันจำเป็นต้องมาจากการรื้อสร้างระบบและทัศนคติทั้งหมดที่คอยหล่อเลี้ยงให้การทุจริตเติบโตขึ้นมาได้ และอะไรคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ที่จะสามารถผลักดันการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นั้นให้เกิดขึ้นได้จริงคะ